เพจเจอร์ เครื่องแรกของผมไม่มีซิมนะครับ Ericsson NH238 ช่วง 1994 Nokia 3315 โทรศัพท์ PCT ครับ Nokia 7650 นะครับ 3,000 ล้านนะ V Series ทนถึกประหยัดคุ้ม โคตรพ่อโคตรแม่ลำโพงครับ
First Review. Yeah.
First Review นะครับ วันนี้ก็อยากจะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือสื่อสารในยุค 90 นะครับ ที่วัยรุ่นยุค 90 ใช้งานกันนะครับเผื่อใครระลึกถึงว่าตอนสมัยยุค 90 ใช้เครื่องมือสื่อสารอะไรกันบ้างนะครับ ตอนช่วงยุค 90 แรกๆเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือสื่อสาร อันนี้เด็กๆรุ่นใหม่น่าจะไม่เคยเห็นกัน ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเพจเจอร์ เพจเจอร์ทำหน้าที่ยังไง เพจเจอร์เนี่ยการทำหน้าที่ของเขาก็คือ ถ้าเป็นรุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นตัวเลข ยี่ห้อ Easy Call นะครับ เวลาที่เรามีเครื่องเพจเจอร์เนี่ย เราจะมีเลขส่วนตัวอย่างตัวนี้เนี่ย 756888 เป็น number ของเครื่องนี้ 756888 ยกตัวอย่างสมมติสมัยก่อนผมจำเบอร์ไม่ได้นะ มันจะเป็นเลข 4 ตัว สมมุติว่าเป็น 1150 อะไรอย่างนี้แล้วกัน พอเราโทรเข้าไปที่ call center เนี่ยเขาก็จะสอบถามว่า หมายเลขอะไร เราก็แจ้งไปว่า 756888 เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเป็นสมัยรุ่นตัวเลขเนี้ย มันจะแจ้งว่า ให้โทรกลับ หรือว่าโทรกลับไปฟังข้อความเสียงที่ฝากไว้ยังจะไม่มีตัวหนังสือ แต่ถ้ารุ่นใหม่ ตอนนั้นรู้สึกจะเป็น Paclink พวกนั้นอะ Paclink Hutchison อะไรพวกเนี้ยรุ่นที่เป็นตัวหนังสือก็คือเวลาโทรเข้าไปอย่างสมมุติผมโทรเข้าไปที่ call center แล้วบอกว่า 756888 แล้วก็ฝากข้อความว่าโทรกลับหาด่วน มีธุระด่วน ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นตัวอักษรสามารถกดหน้าจอเนี่ย มันจะขึ้นเลยว่าโทรกลับหาด่วน มีธุระด่วนจากเฟิร์สอะไรอย่างเงี้ยครับ พอหลังจากนั้นเนี่ย ประมาณช่วง 90 ปลายๆก่อนยุค 2000 หรือยุคมิเลเนียมก็จะมาในยุคของ โทรศัพท์มือถือแล้ว อันเนี้ยเป็น เครื่องแรกของผม สมัยนั้นไม่มีซิมนะครับ จะเป็นแล้วก็เป็นแท่นชาร์จแบบนี้ นี่เป็นแท่นชาร์จแบบนี้ ด้านหลังช่องนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวเครื่อง เดี๋ยวผมเอาให้ดู แค่แบตเตอรี่ก็เป็นอาวุธได้แล้ว เดี๋ยวผมลองแกะก่อน นี่ครับ นี่แบตเตอรี่ ดู sizing นี่เฉพาะแบตเตอรี่ถนัดมือ ขวดมีร่วงเนี่ยครับ ตัวเครื่อง แบตเตอรี่นี่ ตัวนี้เป็น Nokia รุ่น 211 นะครับ นี่สมัยก่อนยังเป็นแบบนี้อยู่ ศูนย์บริการ IEC นี่ไม่มีซิมนะครับ สมัยนั้นไม่มีซิม เวลาใช้งานก็ ใส่แบตเตอรี่ แล้วก็เปิดเครื่อง เวลาโทรก็ ต้องคอยเดินมีจักรยานด้วยก็จะดีมากปั่นหาคลื่นครับเมื่อก่อนไม่เหมือนยุคนี้แล้วที่สัญญาณดีนี่ตัวเครื่องเวลากลับมาถึงบ้านก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะมีแบตสำรอง จะเป็นแบบนี้ แท่นชาร์จแบบนี้แล้วมีตัวเครื่องนี่มีแบตสำรองด้วย ยุคนั้นยังไม่มีซิมครับ แล้วพอมาสักพักหนึ่งเนี่ย ผมก็ได้เจ้าเครื่องนี้มา Ericsson นะครับ Ericsson NH238 ตัวนี้ ปีผลิตของเขาน่าจะประมาณ ช่วง 1994 อะไรประมาณนี้ครับ ประมาณนะครับคร่าวๆผิดถูกขออภัยด้วยแต่ว่าผมมาใช้อะจำได้เลย 2541 หรือ 42 ตัวนี้ ถ้าเป็นพศนะครับ 2541 ถึง 42 จริงๆตัวเครื่องเขาไม่ใช่สีนี้นะครับตัวเครื่องรุ่นนี้มันจะเป็นสีดำแต่ว่าสมัยยุคนั้นเนี่ย ที่มาบุญครองหรือ MBK เนี่ยชั้น 4 เนี่ยคนเขาจะคิดว่าเอาตัวมือถือไป paint เนี่ยครับเอาไป paint ผมก็เอาไป paint ตามสมัยนิยมครับนี่ paint เป็นลาย ทั้งเครื่องครับ paint เป็นแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็ยังไม่มีซิมนะยังเป็นสัญญาณอยู่ สมัยนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ย ตอนผมซื้อมา อันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับ ตอนนั้นผมซื้อตัวนี้มาเนี่ยเครื่องเปล่า แต่ว่าผมจูนสัญญาณใช้ร่วมกับตัวนี้คือเวลาคนโทรเข้าอ่ะ มันจะดังสองเครื่อง เพราะว่าอยากเปลี่ยนเครื่องให้มันเล็กลงแล้วตัวนี้คือชอบ ตอนนั้นตัวนี้ตัวแรกพอได้ตัวนี้มามันก็เบื่อแล้วไงพอเบื่อแล้วก็เลย ซื้อตัวนี้มาแล้วก็ไปให้ช่าง จูนสัญญาณให้ใช้สัญญาณของตัวนี้มันก็เลยกลายเป็น หนึ่งเครื่องสองสัญญาณโทรเข้าดังทั้งคู่ รุ่นนี้เสาก็จะถอดได้ เพราะตอนนั้นมันจะมีเปลี่ยนเป็นเสาหัวเบนซ์เสาเพชรเสาอะไรเนี่ยครับเสามันจะถอดออกมาได้แบบนี้ เนี่ยครับ เสามันจะถอดออกมาได้ แล้วมันก็จะมีเสาแบบเป็นหัวไฟด้วยแบบเวลาโทรเข้าแล้วข้างบนนี่เป็นไฟสีน้ำเงิน เวลาคนโทรเข้าแล้วไฟข้างบนเสาเนี่ยมันก็จะกระพริบ แป๊บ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 อย่างเงี้ยครับ มันก็จะเท่ตอนนั้นเครื่องนี้เนี่ยสมัยนั้นก็รุ่นนี้ก็ฮิตกันเหมือนกันครับพอสมควร เนี่ยครับ NH 238 Ericsson นะครับตอนนั้น Ericsson ยังไม่ถูกโซนี่ซื้อไปนะครับยังเป็น Ericsson อยู่ไม่ใช่โซนี่ Ericsson เนี่ยครับรุ่นนี้ พอผ่านจากเพจเจอร์ ผ่านจาก Nokia ผ่านจาก Ericsson ก็มาถึง นี่รุ่นนี้ สมัยก่อนนะ Nokia ค่อนข้างเป็นเจ้าตลาดมากรุ่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องถัดมาเนี่ยครับ รุ่นนี้ก็เป็น Nokia รุ่นเป็น THN41 นะครับ Made in Finland ตัวนี้ แปะสติ๊กเกอร์เหมือนกัน นี่ครับ ด้านหลังเครื่อง นี่ไม่มีช่องใส่ซิม แล้วก็ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ นี่ครับแต่ว่ามันขึ้นขี้เกลือแล้วล่ะมันใช้ไม่ได้แล้วต้องซ่อมแซมก็ผมก็เก็บไว้คือเป็น ของสะสมครับแต่บางเครื่องก็ยังใช้ได้อยู่นะเนี่ยครับก็มารุ่นนี้ เป็นเครื่องที่3ยังเป็นจอขาวดำอยู่ ยังไม่ได้เข้าสู่ยุคจอสี ตรงนี้มาประมาณยุค90ปลายๆแล้ว เดี๋ยวจะพยายามค่อยๆเรียงลำดับอะไรมาก่อนมาหลัง3ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นยุคมีซิมการ์ดแล้ว ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดออกมาหลัง3310ตัวนี้เป็น Nokia 3315จะเป็นยุคซิมการ์ดและ3315ที่ฝาหลังแกะยากๆครับ ผมก็ไม่ชอบแกะด้วย แกะแล้วเจ็บนิ้วมันจะแกะยากๆไอ้รุ่นตระกูล3เนี่ยเมื่อก่อนเปิดยากมากไม่รู้จะทำอะไรให้ยากขนาดนั้น เอาเป็นว่า ชมหน้าตาก่อนอันนี้ก็น่าจะ ช่วง252 4 2543 2544ประมาณนี้ครับไม่เกินช่วงนั้นจะเริ่ม โทรศัพท์ Nokia รุ่นใหม่ๆออกมาเริ่มรวดเร็วแล้วเริ่มออกมาหลายรุ่นแล้ว มีซิมแล้วนะครับตอนนี้เข้าสู่ยุคซิมการ์ดแล้ว แล้วก็มาถึงยุคช่วงตระกูลซีรีส์8ซีรีส์8เมื่อก่อนมันจะมี8210 8250ที่เป็นตระกูลรองนะครับพวกผีเสื้อพวกอะไรพวกนี้ครับ นี้ฝาหลังมันเปิดง่ายอยู่แล้วไม่เหมือนตระกูล3อันนี้8310นี่ ตัวนี้ Nokia 8310นะครับ ด้านหลัง นี่มีช่องใส่ซิมแล้ว ตระกูลพวกซีรีส์8จะเป็น รุ่นเหมือน ซีรีส์ท็อป ของ Nokia ในยุคนั้นนะครับถ้าทั่วไปก็จะเป็นซีรีส์3มีซีรีส์3มีซีรีส์5แล้วก็มีซีรีส์7ซีรีส์7พวกตระกูลที่เขาเรียกว่าสมัยผมมันจะมีรุ่นที่เขาเรียกว่าปลาดุก แล้วก็มาซีรีส์8ถ้าเป็น9มันจะเป็นซีรีส์ของ Communicator เป็นคล้ายๆเป็นปาล์มคล้ายๆเป็นปาล์มซีรีส์9ต่อมานะครับนี่ก็เป็นซีรีส์8เหมือนกันตัวนี้ Nokia 8850ครับ เป็นใส่ซิมนะครับ Nokia 8850 ตัวเนี้ยด้านข้างของเขาเนี่ย ยุคนั้นน่ะมันจะมีเขาเรียกอะไรนะเป็นเทคโนโลยีใหม่เนี่ยตรงด้านข้างเนี่ย ถ้าเห็นตรงเนี้ยที่ดำๆตรงเนี้ย จะมีเป็นตัวส่งสัญญาณอินฟราเรดนะครับ ไว้ส่งข้อมูลส่งไฟล์กันแล้วตอนนั้นเหมือนกับว่าเอา ใครถือ 8850 เนี่ยส่งเบอร์โทรศัพท์กันก็ เอามาชนกันอย่างนี้นี่ เอาพอร์ตอินฟราเรดกับอินฟราเรดมาชนกันแบบนี้ ทำการ sync หรือว่าส่งเบอร์โทรศัพท์ส่งข้อมูลส่งอะไรกันแล้ว ตอนนั้นจะเท่มากเลยแล้วก็ราคาเครื่องนี้ บอกเลยตอนนั้นสมัยนั้นนี่คือแบบ ผมจำไม่ได้แต่ผมจำไม่ผิดว่า รวมๆครึ่งแสนหรือเกิน ตัวตระกูลซีรีส์8เพราะมันเป็นเหมือนสมัยนั้นมันเป็นเหมือน Luxury Phone เครื่องนี้เนี่ยทุกวันนี้ผมยังใช้อยู่นะครับ เครื่องนี้ ผมยังใช้อยู่ใส่ซิมอยู่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ หน้าจอไฟขาว โทรเข้าโทรออกได้ เสียงเรียกเข้าสมัยนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมเอาโทรศัพท์ผมโทรเข้าดู เดี๋ยวผมลองกดโทรศัพท์ โทรเข้าดู นี่เสียงเรียกเข้ายุค 90 จะเป็นแบบนี้ครับ ยุคนั้นเท่มากใครถือรุ่นนี้ คือ แบบหล่อเลยอะป๋าเลยอะรุ่นนี้ ยุคนั้นใครถือ 8850 แต่ถ้าป๋าไปอีกมันจะมีตัวท็อปกว่าตัวนี้อีก มันจะเป็น 8850 Gold ตอนนั้น คืออันนี้เป็น silver สีเงิน แต่ยุคนั้นน่ะ มันจะมีตัวโก คือเป็นแบบเนี้ยเหมือนกันเป๊ะๆทุกอย่าง แต่ว่า body เป็นสีทอง เป็น 8850 Gold Edition อันนั้นอย่างหล่ออย่างป๋าแบบเดินไป RCA แล้วแบบ รับโทรศัพท์ทีแบบ หล่อเลยอะหลังจากนั้นมามันก็จะมีตระกูล 89 อะไรพวกนี้เป็น Sirocco เป็นอะไรไปละพวกนั้น ทุกวันนี้ก็เล่นหากันราคาค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็มีนี่ ตัวนี้ ยุคนั้นต้องมีมือถือหนึ่งเครื่อง มีเจ้านี่หนึ่งเครื่อง มันคืออะไร มันคือโทรศัพท์ PCT ครับ คือจริงๆมันก็คล้ายๆโทรศัพท์มือถือนั่นแหละ แต่ว่า สมัยนั้นน่ะมือถือมันแพง ค่าโทรเขาคิดเป็นนาที อาจจะนาทีละ3 บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นาทีละ3 บาท 5 บาท หรืออะไรประมาณนี้สมัยแรกๆแพงมาก คราวนี้เนี่ยมันก็มี เจ้า PCT เนี่ยผมไม่แน่ใจนะผิดถูกขออภัยขององค์การโทรศัพท์หรือเปล่าเขาออกมา เป็น คล้ายๆโทรศัพท์มือถือแต่ไม่ใช่สัญญาณมือถือ เป็นสัญญาณของ PCT แล้วค่าโทรมันถูก เพราะนั้นเนี่ยคนเขาก็จะซื้อ PCT ไว้ 1 เครื่อง พกมือถือ 1 เครื่องไว้รับเท่ๆ เวลาโทรออกใช้ PCT เพื่อความประหยัด ยุคนั้นจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็เป็น PCT นะครับ ชื่อรุ่น X6 นะครับ ที่ตอนนั้นใช้กัน เนี่ยครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ ไม่มีซิมการ์ดไม่มีอะไรนะครับ ใช้สัญญาณของทาง PCT เขา แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบบนี้นี่แบตเตอรี่นี่มีเขียนว่า PCT ผ่านไปอีกหนึ่งเครื่อง แล้วก็มายุคนี่อันนี้ เป็นยุคจอสีแล้วนะครับ ช่วง 2000 แล้ว อันนี้ก็คือ Nokia 7650 นะครับ เป็นยุคที่แบบเรียกว่าปฏิวัติวงการมือถือมาก รุ่นนี้ออกมาแล้วแบบ ถล่มทลายยอดขายด้วย แล้วก็คนฮิตถือกันใช้มาก ใครถือแล้วเท่มาก เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นจอสีแล้ว และเสียงเรียกเข้าอ่ะ ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นเวฟ คือ ตอนออกมาเนี่ยจะได้ยินเสียงแล้วเข้าเพลงโดราเอมอนเยอะมากเลย คือใส่แบบเป็นไฟล์ wave เข้าไปเลย ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆจะเป็นติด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 ธรรมดา อันนี้เป็นไฟล์ wave เลย เนี่ยเป็นจอสีรุ่นยุคจอสีแล้ว ตัวนี้ฝาหลังผมทำ ต้องไปหาดูดีฝาหลังกับแบตเตอรี่เนี่ย น่าจะยังอยู่แหละแต่ว่าผมหาไม่เจอ ตัวนี้เป็นใส่ซิมมันจะใส่ด้านบนนี้ ตัวนี้มีอินเทอร์เน็ตแล้ว เปิดเครื่องเนี่ย มันจะมีปุ่มเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นจอยสติ๊กเป็นปุ่มโยก ตรงกลางเป็นจอยสติ๊กเลื่อนขึ้นลงซ้ายขวาหมุนได้ อันเนี้ยมายุคของจอสีแล้ว Nokia 7650 ตัวนี้ตอนนั้นดังมาก เท่มากเวลาออกไปข้างนอกเนี่ย โทรศัพท์ดังแล้วก็สไลด์ฟืด ฮัลโหล โอเค 3,000 ล้านนะ โอนไปเลยเนี่ยโคตรเท่อะ ตัวเนี้ย แล้วตัวนี้ตอนนั้นผมใช้ นี่ สองตัวนี้ผมใช้ เพราะมันเป็นยุคของ ปาล์มแล้วไง มันเป็นยุคของมือถือจอสีแล้วมันก็จะมีปาล์มตอนนั้นมันจะมีปาล์ม มี ตระกูล Ericsson พวก P800 ที่เป็น Nokia เขาจะเป็น Nokia พวกนี้เขาจะเป็นซอฟต์แวร์เขาเรียก Symbian มันจะมีเกมมีอะไรละมีโปรแกรมแล้วเขาเรียกตระกูล Symbian OS แต่ว่า P800 ผมจำชื่อของ OS เขาไม่ได้ พวกฝั่ง Ericsson ก็จะมี OS ของเขาเหมือนกัน แล้วก็มีตัวโมโตตัวนี้ นี่ครับ Motorola A1000 ตัวนี้ก็เป็นจอสีแล้ว นี่เป็นจอสีและจอใหญ่ด้วย มีทั้งจอยสติ๊ก แถมที่สำคัญ มีปากกา stylus และตัวนี้ เขียนหน้าจอได้ นี่เขียนหน้าจอได้ จดโน้ต กดเบอร์โทรศัพท์อะไร เขียนได้ นี่ใส่ซิมการ์ด มีกล้องถ่ายรูป ตัวนี้ก็มีใช่ไหม ตัวนี้มีกล้องยังอ๋อตัวนี้ก็มีกล้องแล้ว มีกล้องหน้า แล้วก็มีกล้องหลัง นี่ มีกล้องหน้าหลังแล้วตัวนี้ ยุคนั้นนะใครถือพวกมือถือ สไตล์เนี้ยจะเป็นแบบอารมณ์ประมาณนักธุรกิจ ดูมีอันจะกิน พวกนี้จะเป็นยุคหลังมิเลเนียมแล้ว ข้ามปี 2000 มาแล้ว ข้ามเครื่องนี้ไปได้ยังไง อันนี้ โทษทีครับ เลยมันมา ตัวนี้เป็น Motorola นี่ V Series สมัยนั้นเนี่ยช่วงยุค 90 2000 ต้นเนี่ย มันจะมี Motorola V Series มี V Plus ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ V ยิ้มV ยิ้ม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกสมัยนั้นเรียกยิ้มหรือดอทผมก็จำไม่ได้แล้วมันนานแล้ว คือ Motorola เนี่ยเขาตอนนั้นเนี่ยเขาครองตลาดเรื่องของมือถือจอพับ เป็นยี่ห้อเดียวที่ทำจอพับลักษณะแบบนี้ ตั้งแต่สมัยรุ่นแรก ๆ ที่เป็นจอเป็นไฟแดงๆครับ Motorola StarTAC ตอนนั้นก็ผมก็ใช้ตอนนั้นน่ะหล่อมากเหมือนยาน StarTech อะแต่เขาใช้ชื่อรุ่นว่า StarTAC เหมือนพวกยานอวกาศเลยแล้วเป็นฝาพับแบบนี้ พอต่อจาก StarTAC ออกมาก็มาเจ้าตระกูลนี้เลย Motorola V ก็ถล่มทลายอีก ขายถล่มทลายอีก เป็น V Series ครับตอนนั้น จนไปถึงรุ่นจอสีช่วง 2000 กลางๆ ก็เป็นจอพับก็ขายดีเหมือนกัน คือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยจอฝาพับแบบนี้ Motorola V Series นี่ ฝาพับแบบนี้ อันนี้เป็นจอสีแน่ๆ แต่เป็นยุคหลังๆ Samsung SGH E E640 ต้องใช้เทคโนโลยีช่วยสายตาไม่ดี เป็นฝาพับเหมือนกัน แต่เป็นฝาพับจอสีแล้วตัวนี้มีกล้อง นี่ มีกล้อง ถ่ายรูปเวลาถ่ายรูปก็นี่กดอย่างนี้ถ่ายกล้องอยู่ตรงนี้ นี่ นี่กล้องอยู่ตรงนี้ มีกล้องแล้ว2จอนะครับ ไม่ได้จอเดียวนะ นี่ เวลาโทรศัพท์ดังโทรศัพท์โทรเข้ามานี่จอนอก อันนี้เขาเรียกจอหน้า จอนอกนี้จะโชว์เบอร์นะครับ โชว์ว่าใครโทรเข้ามา แล้วก็มี ตรงนี้เป็นจอด้านใน Samsung นะครับ ตอนนั้นเป็นน้องใหม่ เข้ามาในตลาดมือถือเลย Samsung แล้วก็มานี่ตัวนี้เป็นรุ่นอะไร Samsung เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะ เปิดยังไง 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 เปิดไม่ออก เนี่ยครับ เอาเป็นว่าเป็น Samsung แล้วครับ เนี่ย Samsung รุ่นอะไรใครรู้ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกผมหน่อย Samsung รุ่นนี้นะครับ ผมเปิดฝาหลังไม่ออก เป็นนี่เป็นสไลด์แบบนี้ มีกล้องหลังนะครับ ฝาหลังเปิดไม่ออก ใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่า Samsung รุ่นนี้ชื่อรุ่นอะไรครับ ปีไหน มีช่องใส่ micro SD อ้าว ดึงปุ๊บหลุดปั๊บ มี micro SD ผมค้างอยู่ด้วย ตั้งแต่สมัยไหนแล้วไม่รู้ ถ้ายุคนั้นก็ไม่ได้เก็บอะไรครับ น่าจะเป็นแค่แบบเล็กๆเลยไม่กี่เมก ส่วนใหญ่ก็รูปมีอยู่สองอย่างไม่รูปก็ลิงโทน ยุคนั้น อันนี้ก็ข้ามไป อันนี้ยุคนั้นนี่ก็เป็นสมาร์ทโฟน ราคาประหยัดแต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วยี่ห้อนี้ iMobile ชื่อรุ่นว่า ใช้เทคโนโลยี กล้องถ่ายรูปซูมเอา iMobile 502 เนี่ยครับ ตอนนี้จอก็ร้าวแล้ว ยุคหนึ่งก็มาแรงนะครับ สำหรับมือถือราคาประหยัด ทนถึกประหยัดคุ้ม iMobile จอสีเหมือนกันนะครับตัวนี้ สไลด์มีแป้นกด แล้วก็ตรงกลางก็เป็น จอยสติ๊กและโยกโยกโยกแบบนี้ iMobile ตัวนี้เป็น ตัวเดียวที่เหลืออยู่เลย แบรนด์ LG นี่ LG ผมเหลืออยู่ครบกล่องสายชาร์จหูฟังครบหมด เปิดติดด้วยถ้าเสียบไฟนะแต่แบตมันเสื่อมแล้ว ถอดอะแดปเตอร์ไม่ติดเป็นจอสีนะครับมีแอนิเมชันเคลื่อนไหวด้วยตัวนี้ตอนนั้นชอบมาก ชื่อรุ่นว่า LG Chocolate นะครับ แต่ตัวนี้เป็น Gold Edition LG Chocolate ยุคนั้นมันจะเป็นตัวสี silver แต่ของตัวผมเนี่ยผมสั่งมาเป็นตัวเหมือนตัว Limited เนี่ยครับ Gold Edition ตัวนี้ด้านหลังจะเขียนว่าช็อกโกแลตแล้วด้านหน้าเนี่ยจะสวยมากเลยจะดูพรีเมียมแล้วก็มีคำว่าเนี่ยมีโลโก้คาดตรงสีทองเนี่ยว่าช็อกโกแลต สมัยนั้นมันดูเรียบหรูอะเนี่ย คือเล็กด้วยกระทัดรัดด้วยแล้วก็เรียบหรูดูดี เป็นสไลด์ด้วย ในเวลารับก็สไลด์ รับสาย แล้วก็มีกล้องนี่ คือตัวด้านหลังเนี่ยมันก็คือจะเป็นทั้งฝาหลังทั้งแบตเตอรี่เลยเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย นี่ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ใส่ซิมการ์ด แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ เนี่ยตัวแบตเตอรี่ก็เป็นอย่างนี้เลยตัวแบตเตอรี่กับตัว เนี่ย เป็นประกันเนี่ยของศูนย์ LG เลยเนี่ยตั้งแต่สมัยนั้นเลยเนี่ยสแตมเลเซอร์ LG เลยเนี่ยตั้งแต่ผมซื้อเดือน 1 2011เนี่ยครับจะมีช่องใส่ซิมกับช่องใส่ SD card เท่ๆหล่อๆนะครับตัวนี้ คูลเรียบหรูดูดี เหลือไหนบ้างแล้วเนี่ย อันนี้ไว้ก่อนอันนี้ทีเด็ด อันนี้เป็น Nokia เนี่ยเป็นจอสีแล้วล่ะน่าจะเป็นยุคปี 2000 แล้วล่ะเพราะว่ามีกล้องเนี่ยยุคหลังปี 2000 แล้ว มีกล้องแล้วแต่ว่าน่าจะเป็นรุ่นที่แบบ ถ้าจำไม่ผิดเครื่องนี้น่าจะเป็นของคุณแม่ของผมนะแต่ เนี่ยไอ้พวกรุ่น ล่างๆของ Nokia รุ่นตระกูลล่างเนี่ยมันจะมีปัญหาตรง เวลาเปิดฝานี่แหละมันเปิดยากยาก เมื่อก่อนนะ นี่กล้อง 2.0 เมกะพิกเซล นี่ เอาเป็นว่าใครรู้ว่า ให้ดูชัดๆ Nokia รุ่นอะไร Nokia รุ่นอะไร คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันใต้คลิป ตัวนี้เป็นทีเด็ดครับ สมัยนั้นมันจะมีมือถือประเภทนี้ ตัวนี้ผมอยากตอนนั้นอยากลองของ เมื่อก่อนมันมีมือถือแบรนด์ มี Nokia มี Ericsson มี Motorola Samsung LG อะไรทั้งหลายแหละ แต่มันมีมือถือที่ยุคช่วงหลัง 2000 มาแล้วฮิตกันมากคือ พวกเนี่ยสไตล์เนี่ยมือถือจีน นี่มือถือจีน Made in China 2 ซิมครับ เทคโนโลยี 2 ซิมรุ่นแรก ๆ เลย และที่ผมชอบคืออะไรรู้ไหมตอนนั้นผมซื้อสาเหตุที่ผมซื้อเพราะอะไร ไม่ได้เกี่ยวกับกล้องเกี่ยวอะไร เกี่ยวกับนี่ดูลำโพงมันโคตรพ่อโคตรแม่ลำโพงครับ เนี่ย มันให้ลำโพงมาเนี่ย8ตัว เปิดเพลงแบบสนั่น คือมือถือแบรนด์ดีๆเนี่ยไม่มีดังเท่านี้ละยุคหนึ่ง เพราะนั้นเนี่ยจะเห็นคนพอมีอายุหน่อยยุคนั้นนะใช้มือถือแบบนี้ ช่วงที่มือถือจีนเข้ามาตีตลาด ช่วงนั้นน่ะเนี่ยด้านข้างเครื่องดูเทคโนโลยีเขาเนี่ยเขียนอะไรเนี่ย MP3 MPEG 4 Mega อะไรเนี่ย 3D Stereo โหดูคุณสมบัติข้างเครื่อง อ่ะเนี่ย เห็นไหม MP3 MPEG 4 3D Stereo อะไรของเขาเนี่ยแฟชั่นสไตล์ดู มันเปิดได้หรือเปล่าไม่รู้แต่สายชาร์จยังอยู่นะ ผมก็เนี่ยแบตเตอรี่ก็บวมนิดๆบวมนิดๆเนี่ยยี่ห้อ Open ยี่ห้อ Open แล้วดู 2 ซิม แถมใส่ SD card ได้อีก 2 ซิม 1 SD card 8 ลำโพง ราคาถูกๆ ไม่ซื้อได้ไง ก็เลยซื้อมาลองดู ยุคนั้นน่ะจะเป็นยุคหนึ่งอะมือถือจีนเข้ามาแล้วแบบ ผมเห็นคนใช้กันเยอะ ผมก็เลยสงสัย เห็นเพื่อนใช้เห็นผู้ใหญ่ใช้ก็ เอ๊ะ พอมาลองดูก็ถามว่ามันโอเคไหมมันก็สะดวกอะนี่แล้วที่สำคัญ มันไม่ใช่แค่2ซิมลำโพงดูตรงนี้ นี่ปื๊ดมีปากกาสไตลัสโคตรโหด เทคโนโลยีแบบ all in one ครบจบในเครื่องเดียวมาปิดท้ายด้วยเครื่องนี้นะครับ เครื่องสุดท้ายแล้ว BlackBerry Curve 8520 ยุคหนึ่งของตลาด อันนี้ยุคสมัย iPhone 4 3GS iPhone 4 นี่แหละ เพราะ iPhone ตัวแรกมันจะเป็น iPhone 2 2G 3G 3GS แล้วค่อยเป็น iPhone 4 ทั้งโลกเนี่ยต้อง เนี่ย2นิ้วพิมพ์อย่างเงี้ย เขาเรียกว่า BB แชทหากันยุคนั้นยังไม่มีไลน์นะครับ ใช้ BB แล้วเวลาถามว่าเอ้ยขอพินหน่อย ใครไม่ใช้ก็เชย เนี่ยครับเขาจะมีพิน BB เพื่อขอแอดกันเป็นเพื่อน แล้วใช้แชทหากัน BlackBerry Curve 8520 ยุคนั้นเนี่ย คีย์บอร์ดแบบนี้เนี่ย ทำเป็นเล่นนะครับพิมพ์กันไวมากนิ้วโป้งมือซ้ายกับมือขวาเนี่ย พิมพ์แป๊บเดียวเร็วมากเนี่ยยุคนั้นเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิง วันๆเนี่ยจะเห็นเป็น เนี่ยอย่างนี้เลยท่าประจำพิมพ์ นั่งแชทกันทั้งวัน BlackBerry ก็วันนี้ก็เอาเครื่องมือสื่อสารเนี่ยครับ ที่ผมมี เก็บไว้บางส่วนเอามาทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันที่ผมถามไป2รุ่นใครรู้ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับว่ารุ่นอะไร และใครมีรุ่นไหนก็เอามาโพสต์โชว์กันใต้คลิปได้นะครับไปรุ่น90มาระลึกความหลังกัน ยุค90ใช้อะไรกัน ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับวันนี้ First Review ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
First Review. Yeah.